ทุกวันที่ 20 มีนาคมนะคะเป็นวันสถาปนาของกองพันทหารม้าที่ 18 กองพลทหารม้าที่ 1 ซึ่งกองพันนี้นะคะเมื่อปี 2531 ได้ร่วมในสมรภูมิร่มเกล้าและมีกำลังพลบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากหนึ่งในนั้นก็คือร้อยเอกสุรพลชำนาญจุ้ยค่ะเป็นผู้บังคับกองร้อยที่ 2 ที่เสียสละชีวิตตัวเองนะคะเพื่อปกป้องฐานที่มั่นและกองทัพบกก็ได้สร้างอนุสรณ์ผู้กล้าชำนาญจุ้ยขึ้นเพื่อเทิดทูนวีรกรรมดังกล่าวนี้นะคะติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณธมนรัตน์ขันทวินาหุได้เลยค่ะ
ช่วง ปลายเดือนมกราคมนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณวันที่ 26 27 28 นะครับทางฝ่ายตรงข้ามก็ เปิดฉากการยิงด้วย ปืนใหญ่ก็ยิงถล่มเราทั้งวัน เป้าหมายที่เขายิงก็จะมีทั้งที่หมายของผมที่หมาย7ซึ่งอยู่หน้าสุดตอนนั้นในช่วงที่มีการยิงกันเนี่ยก่อนหน้านี้ทางพี่สุรพลท่านลงไป ปรับแผนเตรียมที่จะผลักดันที่หมาย56จนในที่สุดตกเย็นวันที่ 29 ก็ มีการยิงด้วยอาวุธยิงสนับสนุนจากที่หมาย56แบบผิดปกติ นั่นก็คือกระหน่ำยิงแล้วก็ยิงตลอดเวลา ผมก็ทราบแล้วว่าเราคงจะต้องเตรียมตั้งรับละเพราะจะถูกเข้าตีแน่
เหตุการณ์สมรภูมิร่มเกล้าซึ่งเป็นความขัดแย้งตามแนวชายแดนของฝ่ายไทยและฝ่ายลาวที่พลเอกสุพจน์มาลานิยมซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับกองร้อยทหารม้าที่2กองพันทหารม้าที่18กองพลทหารม้าที่1เข้าร่วมรบ โดยมีร้อยเอกสุรพลชำนาญจุ้ยเป็นผู้บังคับกองร้อยทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงปลายเดือนมกราคม 2531 จนทำให้มีกำลังพลบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนหนึ่ง ก่อนจะมีการเจรจาหยุดยิงในภายหลัง ย้อนเหตุการณ์ไปบ้านล่มเกล้าเป็นหมู่บ้านป้องกันตนเองตามแนวชายแดนขึ้นกับอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกแต่เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวมีพรมแดนติดกับประเทศลาวจึงมีชนวนเหตุที่เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ความขัดแย้งในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่เพื่อความมั่นคงตามแนวชายแดนที่มีการตีความในสนธิสัญญากำหนดเขตแดนของลำน้ำเหืองที่แตกต่างกัน และเกิดเป็นจุดเริ่มต้นของการประทะด้วยกำลังทหารทั้งสองฝ่ายซึ่งจากการลาดตระเวนพบว่าในบริเวณสันเขาใกล้แนวแม่น้ำเหืองงานในเขตแดนไทยได้ตรวจพบร่องรอยการตั้งฐานปฏิบัติการของฝ่ายลาวบนเนินเขาหลายจุด กองทัพภาคที่ 3 จึงเริ่มปฏิบัติการผลักดันทหารลาวกลับเข้าในเขตแดนลาว
ให้1,018เป็นหน่วยหลัก ในการเข้าตี ยึดพื้นที่คืน ก็ วันที่ 25 ก็เริ่มออกเดินทางแล้วก็ ทำการเข้าตีเนิน 1370 ฐานลาวก็ ล่นถอยไปอยู่ที่เนิน 1428 เราเสียกำลังพลไป 5-6 คนนะ ที่เสียชีวิตเลยในเหตุการณ์นะ ส่วนบาดเจ็บลงมาเสียชีวิตนี่เรายังไม่รู้
เหตุการณ์ล่วงเลยมาถึงช่วงวันที่ 28 มกราคม ถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ กองร้อยทหารม้าที่ 2 ของผู้กองจุ้ยยังคงอยู่ในแนวปะทะ ซึ่งเหตุการณ์เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ไฟลาวยิงปืนใหญ่เข้าใส่ฐานที่มั่นของทหารไทยอย่างหนาแน่น และเข้าตีด้วยกำลังจำนวนมาก ฝ่ายไทยโดยผู้กองจุ้ยที่กำลังพลเรียกขานกัน ตัดสินใจใช้ปืนใหญ่แตกอากาศเหนือที่หมาย ซึ่งเป็นอาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงเป็นครั้งแรก
วันที่ 31 วันที่ 1 ที่ 2 โอ้โห มียิงกัน จนทหาร ลาวเนี่ย ลุกคืบขึ้นมา ได้ครึ่งฐานของ102เนี่ยละมาดของเราก็ต้องถอยร่นมา เพราะของเขามีกำลังมากกว่า ของเรากำลังพล บาดเจ็บลงไปเยอะ
ถ้าจะหยุดยั้งก็อาจจะต้องใช้ ปืนใหญ่ แบบแตกอากาศ นะผมก็เรียกผู้บังคับหมวดมาพูดคุยว่าโอเคเรามีคูเลตเรามีเบิร์ม ปลอดภัยแล้วก็ ยิงปืนใหญ่แตกอากาศมา3นัดนะครับก็ทำให้สถานการณ์เงียบ นะข้าศึกหยุดการเคลื่อนไหวทันทีพี่จุ้ยผู้บังคับร้อยท่านก็กลับขึ้นมาได้นะครับพร้อมกับแผนที่จะเตรียมเข้าตีผลักดันที่หมาย56อีกครั้งหนึ่ง ในช่วงจังหวะนั้นเองเนี่ย ก็เห็นว่าเอ้ยลูกน้องเจ็บคลานมา เดี๋ยวจะได้รับอันตราย ก็เลยกระโดดขึ้นจากคูเลตไปลากลูกน้องลงมาในจังหวะนั้นเองก็ผมก็ได้ถูก สะเก็ด ปืนใหญ่หรือจะเครื่องยิงลูกระเบิดเลยได้รับบาดเจ็บพี่จุ้ยก็เลยให้เจ้าหน้าที่ส่งผมกลับ นะครับ พี่จุ้ยก็บัญชาการตรงนั้นต่อไป ในระหว่างนั้นเองเนี่ยหลังจากที่ผมลงมาก็การยิงก็ยังหนักหน่วง ทางพี่จุ้ยก็ ต้องขยับจาก จุดที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยไปอยู่อีกจุดหนึ่งนะฮะซึ่งมีบางช่วงที่ต้องกระโดดจากคูเลตหนึ่งไปสู่อีกคูเลตหนึ่ง ก็จังหวะที่ตรงนี้เองเนี่ยที่เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังเนี่ยท่านโดนสะเก็ดปืนใหญ่ พร้อมกับในสิบ ที่ อยู่ในส่วนบังคับบัญชาแล้วก็ในสิบสื่อสาร ก็เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งการตัดสินใจอย่างกล้าหาญในการใช้ปืนใหญ่แตกอากาศในครั้งนั้นทำให้ฝ่ายไทยสามารถรักษาฐานที่มั่นในแนวหน้าที่สำคัญที่สุดไว้ได้และการนำหน่วยอย่างกล้าหาญเสียสละเข้าทำการรบในสมรภูมิตลอดห้วงเวลาดังกล่าวทำให้ร้อยเอกสุรพลชำนาญจุ้ยผู้บังคับกองร้อยทหารม้าที่2เสียชีวิตในสนามรบพร้อมกับกำลังพลจำนวนมากโดยมีกำลังพลจากม.1018 เสียชีวิตถึง 24 นาย
ท่านก็คอยให้กำลังใจดูแลเอาใจใส่แล้วก็ อำนวยการรบ ให้เรามีกำลังใจที่จะออกไปเสี่ยงและท่านก็ ในบางสถานการณ์ในบางจุดที่ ท่านออกไปได้ท่านก็จะพยายามออกไป
เราภูมิใจว่าตัวท่านร้อยเอกสุรพลชำนาญจุ้ยเป็นคนรักลูกน้อง มีอะไรก็ นำหน้าไม่เคยทิ้งลูกน้องไม่เคยทิ้งลูกน้องจะให้ลูกน้องกลับก่อนไปก่อนอะไรก่อน ทุกอย่างตัวเองไปทีหลังอะไรยังไงถึงตัวเองมาทีหลังถึงโดนปืนใหญ่
แม้ว่าเหตุการณ์ปัจจุบันจะสงบลงจากข้อตกลงหยุดยิงของทั้งสองประเทศตั้งแต่ปี 2531 และจากการปะทะในครั้งนั้นกองทัพบกได้เชิดชูวีรกรรมที่กล้าหาญโดยจัดสร้างอนุสรณ์ผู้กล้าชำนาญจุ้ยขึ้นในท่าลักษณะบัญชาการรบโดยมีพลวิทยุคอยรับคำสั่งปฏิบัติภารกิจเคียงข้างที่บริเวณสมรภูมิบ้านล่มเกล้าอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกเพื่อแสดงออกถึงการเชิดชูวีรบุรุษผู้กล้าทั้งสองนายที่ได้สละชีพเป็นราชพลียังรวมไปถึงกองพันทหารม้าที่ 18 ที่มีพิพิธภัณฑ์ทหารรวบรวมประวัติอาวุธยุทโธปกรณ์ภาพถ่ายของเหตุการณ์และหมวกของผู้กองจุ้ยที่ถูกสะเก็ดปืนใหญ่ในสมรภูมิล่มเกล้า รวมถึงอนุสรณ์รายชื่อทหารกล้าที่เสียชีวิตทั้ง 24 นายและกำลังพลที่ผ่านสมรภูมิรบจนได้เหรียญกล้าหาญมาไว้ให้เยาวชนและประชาชนได้มาศึกษาเพื่อให้เข้าใจถึงเหตุการณ์และเกิดความรักชาติและเชิดชูเกียรติทหารกล้ามากขึ้น